เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันทำงานที่สดชื่นแล้วก็สดใส วันนี้เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่คือสถานที่ทำงานของยายหน่อยค่ะ วันนี้ยายหน่อยมาทำงานแต่เช้าเลยค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากค่ะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายหน่อยมาถึงที่ทำงานแต่เช้าเลย ก็เลยเอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศที่ทำงานยายหน่อยเป็นสถานที่ร่มรื่น เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือสวนป่าค่ะเพื่อนๆ สวนป่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในราชภัฏมหาสารคามค่ะเพื่อนๆ สวนป่าตรงนี้จะสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะเพื่อนๆ ดูต้นไม้ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ค่ะเพื่อนๆค่ะ นู่นอันนี้ตึก 15 เพื่อนๆเห็นไหมคะ ธรรมชาติค่ะเป็นสิ่งสวยงาม อันนี้คือหน้าห้องสมุดยายหน่อย หน้าห้องสมุดสถานที่ทำงานของยายหน่อย ประกอบไปด้วยพันไม้ต่างๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นซุ้มไหมคะ อันนี้ซุ้มสำหรับนักศึกษามานั่งพักผ่อนหย่อนกายมานั่งทำงานมานั่งกลุ่มค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ร่มรื่นไหมคะ อันนี้ก็จะมีม้าหินอ่อนให้นักศึกษาได้นั่ง เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสวนป่าหน้าห้อง เดี๋ยวให้ดูสถานที่ทำงานของยายหน่อยก่อน เพื่อนๆเห็นไหมคะบรรยากาศสดชื่น อันนี้หน้าแล้งแล้ว ใบไม้ก็จะร่วงค่ะ สวยงามสวยงามอีกอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงามมองให้เป็นศิลปะ สวยงาม มองให้เป็นศิลปะ ใบไม้แห้ง สวยงาม อันนี้ต้นอะไร โอ้นี่คือต้นไม้ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศสวยงามค่ะสดชื่นค่ะ บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นมากเลยค่ะ ปกติยายหน่อยจะไม่เป็นคนมาทำงานสายค่ะยายหน่อยจะมาเฮ็ดงานแต่เช้าค่ะ อยู่ที่ทำงานตรงนี้ยายหน่อยจะมาเช้ากว่าเพื่อน มาทำงานอยู่นี่15 ปีเต็มๆไม่เคยมาสายค่ะเพื่อนๆไม่ได้อวยตัวเอง ถ้าวันไหนมาสายน้องๆก็จะพากันคิดอ่ะยายหน่อยเป็นอะไรเอ้ายายหน่อยบ่ทันได้มาติยายหน่อยเป็นหยัง คือวันนั้นยายหน่อยป่วยค่ะเพื่อนๆก็จะไม่เห็นยายหน่อย นี่คือสถานที่ทำงาน เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ สวยงามไหมคะ อันนี้คือตึกแอนแอนอันนี้คือตึกที่ทำงานของแม่หน่อย อันนี้คือห้องสมุดค่ะ สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ นี่คือตึก ห้องสมุดคือแหล่งรวบรวมสรรพสิ่งสินค้า สินค้าก็คือห้องสมุด สินค้าก็คือหนังสือ แหล่งรวบรวมสื่อสารสนเทศต่างๆ มากมาย ห้องสมุดคือขุมทรัพย์แห่งปัญญาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะคือบรรยากาศหน้าห้องสมุด เพื่อนๆว่าร่มรื่นดีบ่ร่มรื่นเลยค่ะ ร่มรื่นมากเลย ให้ดูบรรยากาศสวยงาม สวยงาม ต้นไม้ หลากหลายพันธุ์ไปดู นักศึกษา นักศึกษานี่เขาเรียกว่าต้นอะไรมาดูก่อน อ๋อ ต้นตะแบกค่ะเพื่อนๆ นักศึกษาก็จะติดป้ายไว้หมดว่าต้นตะแบกแล้วก็สแกน QR code ว่าความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ค่ะ สถานที่ทำงาน สวยงาม โอ้ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น เพื่อนๆเห็นไหมคะ เจ้าถิ่น <laughs> เจ้าถิ่นนี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นโรงจอดรถที่ยายหน่อยอยู่ นู่นจะเป็นโรงจอดรถใหญ่ อันนี้จะเป็นโรงจอดรถ มอไซค์นี่ค่ะสถานที่ทำงาน เวลาหน่อยมาถึงที่ทำงานแม่หน่อยก็จะถ่ายภาพบรรยากาศสวยงามให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ โอ้ยใครแม่ต้าต้ามาแล้วต้ามาแล้ว สถานที่ทำงานค่ะ อันนี้คือแม่บ้านค่ะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศค่ะ สวยงาม สวยงามมากเลยสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยเจ้าถิ่น ใบไม้งามงามเลยค่ะเพื่อนๆสวยงามค่ะ ใบไม้สวยงาม สวยงามมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> มาแต่เช้าเด้เฮามื้อนี้ บรรยากาศสวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมาก อันนี้ต้นอะไรเนี่ย อ๋อ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆบรรยากาศสวยงาม บรรยากาศผู้คนกำลังมาทำงาน สวยงามมากบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปดู ใบไม้แห้งสวยงามมากเลย เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่เด้อ ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หน้าหนาวแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เงๆ ปังๆ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เราก็จะมีความสุขนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายหน่อยสายฮา พบพ้อกันอีกแล้วค่ะ แม่หน่อยคนโตแต่คนผู้สวยผู้งามสาวงามประจำวัดกาฬสินธุ์ วันนี้นำเสนอเอาบรรยากาศสถานที่ทำงานมาฝากค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงาม ผู้คนกำลังมา แม่บ้านกำลังมาอีกแล้วหนึ่งคน แต่ยายนี่ ว้าว มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะเพื่อนๆ